ท่านข้าไม่สามารถที่จะสู้ไอ้พวกตัวละครสร้างของไอ้พวกเทพเจ้าคอยที่สร้างมาได้ข้าขอโทษข้าต้องการอาวุธใหม่ชิ้นใหม่ที่จะจัดการมันได้ แกยังต้องการอีกเหรอทั้งที่ข้าให้เจ้าไปแล้วนักต่อนักแต่เจ้าก็ยังทำพลาดอยู่โอ้แต่ท่านครับอาวุธของเทพเจ้าคอยมันโหดเหลือเกินผมไม่สามารถจะสู้ได้เลยผมต้องการอาวุธใหม่พลังใหม่ตัวใหม่ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำอย่างนี้อีกต่อไปแล้วเจ้าบอสแห่งโครงกระดูกเดี๋ยวข้าจะลงมือจัดการมันเองเฮ้ออะไรนะท่านนั่นแปลว่า ใช่แล้วนั่นแปลว่าแกเตรียมตัวตายยังไงล่ะให้ตายซะ ท่าน ส่วนไอ้เทพเจ้าคอยมันต้องเจอข้าฮ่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 า สวัสดีครับเราชื่อดิโปครับต้นกับวิดีโอเกม ARBS กันนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่น ราชาแห่งโครงกระดูกทั้งปวงนะครับโอ้โหนะครับนะซึ่งเป็นหัวหน้าบัญชาของไอ้บอสโครงกระดูกนะครับซึ่งบอสโครงกระดูกก็มีหัวหน้าเป็นนี่แหละนะครับราชาโครงกระดูกนะฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านะครับราชาโครงกระดูกนะครับมีทั้งหัว7หัวนะครับนะแล้วแต่ละหัวนะครับนะเป็นกิเลสทั้งนั้นนะครับรักโลภโกรธหลงนินทาว่าร้ายมุสะอะไรไม่รู้นะครับนะกูพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้เอาละซึ่งมาดูกันดีกว่านะครับว่าราชาแห่งโครงกระดูกทั้งปวงนะครับนะจะโหดขนาดไหนไปดูกัน เอาละครับผมว่ามันจะโหดมากๆแน่ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเอาเยอะๆเลยนี่อ่ะลุมมันพวกเราบาย โอ้ยแม่งปล่อยตานะครับนี่โอ้ยทั้งพลัง7หัวนะครับนะใช้พลังได้หมดเว้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งดูดิตายหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับนะมันยังไม่เจอตัวสร้างนะครับนะเจอตัวสร้างอาจจะตายก็ได้นะครับของเทพเจ้าหอยซึ่งนี่ก็บอกว่าโหก็จัดมาดีว่าจัดไม่กลัวอยู่แล้ว ต่อมานะครับครอบครัวแฟนตาซีนะครับจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะนี่บินเลยโอ้พวกเราจะบินจัดการมันโอ้ไอ้นี่มันเป็นบอสของบอสของไอ้เจ้าหัวหน้าโครงกระดูกเลยนะเนี่ยมันคือราชาโครงกระดูกไปพวกเราร่วมมือร่วมแรงจัดการมันโอ้โหโดนโอ้โหแล้วตามันเยอะมากนะครับนะโอ้โหพวกเราล้มหมดแล้ว โอ้โหนะครับนะเผ่าแฟนตาซียังตายนะครับพวกสัตว์ประหลาดนะครับนะโอ้โหเละ เอาละงั้นเจอกับสเกิร์ตนะครับร่างยักษ์นี่อ่ะลองสเกิร์ตร่างยักษ์ดูดิจะเป็นไงวะนะครับนะนี่สเกิร์ตร่างยักษ์นี่แล้วก็ลูกน้องมันนะครับนะเอาดิมานี่ขอแบบเบิ่มๆเลยดินี่ดูซิใกล้ๆขนาดนี้จะสู้ได้หรือเปล่าไอ้ราชาแห่งโครงกระดูกไปพวกเราจัดการมัน โอ้โหตายล้มโอ้โห กิ้งหัวปิ้นโอ้โห พวกเราตายหมดแล้วโอ้ข้าคือสเกิร์ตโอ้หัวหน้าแห่งอินเฟอร์นัลนะครับตาย <laughs> ไม่มีใครแตะตัวมันได้เลยนะครับแล้วตัวมันเดินไม่ได้ด้วยนะครับนะรู้สึกว่าตัวมันคืออยู่ตรงไหนเนี่ยตัวมันคือตรงไหนเนี่ยอยู่ด้านล่างนี่หรือว่าอยู่ตรงตัวนี่ หรือเปล่า เอาละครับต่อมาเจอกับกองทัพอาหารยุคเก่านะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันไม่ชนะหรอกแต่ผมเอามาเล่นๆเฉยๆนะครับไปพวกเราปีนาโป ใช้โล่กันเลเซอร์โอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ยจะใช้โล่กันเลเซอร์แต่พวกเราก็วิ่งเข้าใกล้มันได้แล้วนี่นี่นี่เฮ้ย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 ท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้ว้าโอ้โหตายไม่มีสู้หรอกเว้ยเฮ้ยเอาละพวกเราวิ่งเดี๋ยวตัวรอดอ๋อมันอยู่ในรัศมีนี้นะครับนะรัศมีนี้เอาตายเลยนะครับอ้าวติดเลยไอ้นี่ตัวติดเลยติดแงะนะครับเฮ้ยอะไรวะ เอาละไม่ไหวแล้วต้องเล่นตัวสร้างนะครับไหนลองบอสโครงกระดูกนะครับนะโอ้โหเรียกมาหลายๆตัวเลยนะครับนะซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับที่ผมเล่นมีหลายตัวนะครับนะซึ่งราชาโครงกระดูกก็ได้สร้างขึ้นมานะครับนะเพื่อไปรบกับพวกกองทัพเทพเจ้าข่อยนะครับนะเอาละไป เอาละดูโอ้โหมันฆ่าทิ้งอย่างรวดเร็วอ่ะตายหมดเลยนะครับมาโคตรโหดราชาโครงกระดูกเอาล่ะงั้นเจอกับก็อดซิลล่าทั้ง4ร่างนะครับนะนี่มีชินก็อดซิลล่าแล้วก็อะไรนะสักอย่างแล้วว่าแล้วก็บรรพบุรุษก็อดซิลล่านะครับนะที่เป็นฟอสซิลแล้วก็ก็อดซิลล่าร่างการ์ตูนอ่ะเอาล่ะมาดูกันนะครับ4ตัวสู้ไหวหรือเปล่านะครับพวกเราจัดการมัน โอ้โหยังไม่ได้ร้องใช้พลังเลยครับตายเลยแป๊บเดียวคือแบบแป๊บเดียวจริงๆคือแบบมันโอ้โหดูดิโอ้กูตกแล้วช่วยด้วยตายนะครับสู่สุคติเถอะ โอ้เอาล่ะพวกเรากองทัพโอโตบอทจัดการมันนี่เอาละเว้ยเจอกับทรานส์ฟอร์เมอร์เว้ยเฮ้ยนี่ออปติมัสนำทัพไปลุยปีนาโป ออปติมัสตายคนแรกเลยโอ้โหเละเละเละโอ้โหนี่คือมหกรรมนะครับนะมันคือมหกรรมอะไหล่รถยนต์นะครับนะโอ้โหเพียบเลยนะครับนี่คืออะไหล่หุ่นยนต์นะครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะโอ้โหมันฆ่าง่ายเกินไปปะเนี่ย ท่านผู้ชมงั้นเจอเด็กแว้นทั้ง3ไปพวกเราแหม มันฆ่าเราไม่ได้หรอกเราเร็ว <laughs> โอ้โหเร็วกับผีมึงดีตายเลยแป๊บเดียวโอ้โหมันจะ ไม่มีทางแพ้ใครเลยหรือไงวะเนี่ย เอาละครับต่อมาเจอกับเมกากอซิล่านะครับนะทั้ง2เวอร์ชันเลยนะครับนี่ทั้งเวอร์ชันเท่แล้วก็เวอร์ชันเกือบเท่นะครับนะดูซิดุมสู้มันไปพวกเรา เอาแล้วยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่เข้านะครับนะยิงไม่เข้าปล่อยลำแสงไปเป็นไงปั๊บปั๊บอ้าวตายแทนนะครับโอ้โหเป็นกับกอซิล่ากูโอ้โหไม่สู้จริงๆว่ะมันโหดเกินไปว่ะนะครับนะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องตัวนี้เอาเรื่อง มางั้นต้องเจอคู่หูสุดโหดนะครับคองกับกอซิล่าร่วมมือกันไปเร็วคองนายต้องวิ่งไปจัดการมันนะส่วนกอซิล่า อันได้พ่นปากแป๊บเดียวแอะตายแล้วนะครับนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกมยังไม่ถึงไหนแล้วแม่งโอ้โหนะครับกอซิล่าก็ยังไม่สู้เลยนะครับนะนับภาษาอะไรนะครับโอ้โหแสดงว่าอันนี้เป็น unit ขั้นสูงมากๆเลยนะเนี่ยฟุกๆอาจจะเท่าราชา เจ้าแห่งนรกก็ได้นะครับนะเอาละงั้นเจอกับแบคิโรซอรัสนี่โอ้โหซึ่งมาพร้อมกับก้านกล้วยก้านกล้วยบอกฮู้เราจะมีกำแพงปกป้องกันเลเซอร์ของไอ้หมอนี่ได้ด้วยโลเกาะบาเรียเอาละลุยมาแล้วนะครับนะเอาแหละนะครับไอ้หมอนี่ราชาว่าไงโหแต่ยิงอะไรฉันน่ะตาฉันเอาคืนบ้างนะไอ้พวกโง่เอาละว่าไงโอ้โหยิงทะลุเกาะเลยนะครับก้านกล้วยว่าไงก้านกล้วยก้านกล้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโลกกันอยู่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ตายนะครับนะมีโลกกันอยู่ประมาณ2วินะครับแล้วก็กลับไปตายเหมือนเดิม เฮ้ยเอาละเล่นกับใครไม่เล่นต้องเจอกับลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยร่างไซบอนี่โหดมากเลยนะครับผมบอกเลยนะครับมีสิทธิ์อาจจะสู้ชนะได้เลยนะครับเอาละพวกเรารวมพลังใจจัดการมันเราไซบอหยุดไซเบอร์พังนี่โอ้โหตายไป2เอาละโอ้โห3 4เอาละเหลือจะฆ่าแล้วสินะนี่ฆ่าเข้าใกล้นี่ระยะประชิดได้เฮ้ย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 เกือบตายเกือบตายเกือบตายไอ้หมอนี่เกือบตายเจอโอ้โหไอ้หมอนี่นะครับ ลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยร่างไซเบอร์พังนี่โหดมากเลยนะครับนะเกือบทำไอ้หมอนี่ตายได้นะครับโอ้โหแต่ก็ โอ้โหเอาไม่อยู่จริงๆว่ะนะครับนะขนาดไซเบอร์พังนะเนี่ยร่างไซเบอร์พังคือร่างโหดมากเลยนะของไอ้ลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยเนี่ยผมบอกเลยนะครับแต่ก็ยังแพ้ให้กับโอ้โหราชาโครงกระดูกนะครับนะ เอาละต่อมาเจอกับเบกาโฟนแล้วก็ไททัน60 เมตรแล้วก็นี่เดอะสมายรูมไปจัดการมันโอ้นี่โอ้โหตายตายแตกโอ้โห แม่งเอ้ยไม่มีใครเข้าใกล้มันได้เลยไอ้หมอนี่นะครับนะยกเว้นจะเป็นอาวุธแรงที่จริงจากระยะไกลได้นะครับนะ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ไหนท่านผู้ชมต่อมาเจอกับไซตามะดูนี่นะครับไซตามะบอกฮู้มันมีอะไรทำอะไรฉันได้ โอ้โหตายตายโอ้โหไซตามะบอกโอ้เป็นไปไม่ได้เลือดฉันโคตรจะเยอะเลยแต่ฉันกลับตายดีนะเป็นไปไม่ได้ อยากจะร้องไห้ เฮ้ยเอาล่ะงั้นไม่เป็นไรเจอกับโซนิกหน่อยเป็นไงแล้วก็นี่ร่วมมือกับแซนเว้ยเฮ้ยนี่พวกเราสองคนตัวเล็กเปียกสีน้ำเงินเหมือนกันร่วมมือกันจะเป็นยังไงไปโอ้โหเอาแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โหโคตรเป็นทีมนะครับตอนนี้ยังไงครับโซนิกโดนจี้ไปปั๊บปั๊บตายนะครับแซนกูก็ ทำอะไรไม่ได้ตามเคยนะครับแม่งเอ้ยอะไรวะ ไม่ชนะสักที กันเจอกับไคจูกุหลาบแม่มไปเลยนี่เคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนกันมาดิเดี๋ยวยืนไฟกันเลยดูสิจะเป็นยังไงเอาล่ะ เอาไคจูกุหลาบตายนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยไคจูเบิร์ก เอาล่ะงั้นนี่เอาเรือไปเลยดิที่มีทหารนับพันอยู่ในนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วล่ะมันเสร็จแล้วพวก เราชนะแน่นอนไปลุยปีนาโปกจ้าเรือพังอย่างแป๊บเดียวแล้วพวกเราทำอะไรต่อพวกเรายังเหลือรอดอยู่ เราจะสู้เพื่อเทพเจ้าคอยปีนาโป กูติดเรือแม่งเอ้ยชิบหายเดินไม่ได้นะครับนะโอ้โหนะครับสุดท้ายก็มาติดเรืออยู่ที่เดิมนะครับเขาพังเรือภายในวิเดียวนะครับไม่ถึงวิด้วยซ้ำปะโถ เอาละครับก่อนที่จะเจอเทพเจ้าข่อยนะครับ ก็ต้องผ่านโอ้โหเทพเจ้ามังกรก่อนนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับนะราชาโครงกระดูกจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะคนราชาโครงกระดูกบอก นี่มันลูกน้องมือขวาของเทพเจ้าข่อยนี่นะถ้าฉันฆ่ามันได้ฉันก็เจอเทพเจ้าข่อยแล้วสินะนะครับราชามังกรว่าไงนะครับนะสู้ได้หรือเปล่ามาปั๊บมาจะปะโต้โอ้ยตายตัวแตกตกไปเลยนะครับนะเรียบร้อยทั้ง7หัวโอ้บอยข้าจะไม่เจอเทพเจ้าข่อยแล้วนะครับนะส่วนมังกรก็บอกว่าแกกลับลงไปนรกแกซะ ที่ที่แกอยู่นั้นมันดีอยู่แล้วแกไม่ควรขึ้นมานะครับนะ ท่านผู้ชมงั้นแปลว่าเจ้าแห่งนรกก็จัดการมันได้อย่างสบายดีนะครับนะโอ้เจ้าแห่งนรกบอกโอ้ในพวกนี้ก็แค่ เศษเล็บข้า หัวหน้าจากฝั่งเหนือของ นรก ซึ่งเทียบข้าไม่ติดหรอกไอ้หมอนี่นะครับนะลองดูสินะครับราชาโครงกระดูกกับเจ้าแห่งนรกเจอกันเป็นไงปูมโอ้โหที่นี่มันที่ของข้าไอ้เบือกนะครับโอ้ยตกเลยนะครับนะทั้ง7หัวดูดิเอียงตกตูมนะครับโอ้โห บอกแล้วเจ้าไม่สู้ข้าหรอกไอ้โง่ แล้วถ้าเป็นนักรบของเทพเจ้าข่อยจะเป็นยังไงนะครับลองดูดิป๊าบมาเทพของเทพเจ้าข่อยโอ้โหรวมพลังนะครับฤาษีทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะเอาเฮ้ยเลเซอร์ของฤาษีผ่านไม่ได้นะครับนะผ่านทะลุเข้ามาตรงนี้ไม่ได้เลือดลดนิดเดียวเองนะครับส่วนไอ้นี่ก็ทำลายฤาษีแทบจะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฤาษีนะครับนะมีพลังต้านเซรามิกนะครับ แต่ก็ตายอยู่ดีว่ะนะครับแต่ไม่ใช่ทีเดียวตายเลยนะแบบนานอยู่ยืนได้นานอยู่นะครับสำหรับฤาษีนะฮะก็เจ๋งอยู่นะครับแต่ฤาษีทำอะไรมันไม่ได้เลยดูดิเลือดมันไม่ลดเลยนะครับเลเซอร์ผ่านทะลุ ไอ้ บัลลังก์ตรงนี้ไม่ได้นะครับนะดูเลือดมันดีนะครับถ้าเลือดมันเท่าไหร่ 9,999 นะครับส่วน HP โอ้โห4 ล้านเลยเหรอนะครับ โคตรเยอะ เอาละครับต่อมาผมจะสร้างกำแพงบาเรียนะครับนะให้มันไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับนะปึ๊บนี่สร้างไว้เลยนี่ ดูสินี่มันต้องเจออย่างนี้เว้ยนะครับเราถึงจะสู้มันได้ไหนทดสอบดูดินี่เอามาเลยนี่อู้เอาไม่ได้เตี่ยมึงดิตาย เฮ้ยท่านผู้ชมผมงงอ่ะทำไมมันทะลุมาได้ผมไม่เข้าใจอ่ะมันน่าจะมาไม่ได้ดินี่อ่ะกันไปเลยเอานี่สองชั้น เอา ปังอุ้ยตายมัน อ่ะขอมาอีกทีนึงนี่อาจจะกันไม่มิดอ่ะนี่มาเลยมาแบบเบิ่มอ่ะสองชั้นไปเลยนี่ไม่มีทางโดนละเอา เอา นี่ ไม่เข้านะครับนะนี่มันต้องเจออย่างนี้นะครับนะ นี่เลเซอร์ไม่สามารถทะลุพวกสิ่งก่อสร้างได้นะครับนะแบบพลังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ พอถึงอย่างนี้ไงมันจะเป็นตาของพวกเราไปปีนาโป ออกไปมึงก็ตายนะครับกูบอกเลยไม่ใช่ว่ามึงมีกำแพงแล้วจะช่วยสู้มันได้นะมึงไปสู้มันไม่ได้หรอกนะครับนะ <laughs> ก็คือออกไปมึงโดนยิงตายนะครับนะไม่เอาดีกว่านะครับไม่เล่นแล้วแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นราชาแห่งโครงกระดูกทั้งปวงนะครับโอ้โหมีทั้งหมด7หัวนะครับนะก็ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้กับมันแล้วนะครับนะก็ให้มันเจอกับตัวเองแล้วกันนะครับนะซึ่งมีราคาประมาณ 1,395 เหรียญแม่งโคตรถูกแต่โคตรโหดนะครับโคตรคุ้มเลยใครซื้อมาเนี่ยเอาละมาเอาละไหนดูซิว่าซ้ายกับขวาใครชนะไป มันไม่ตีกันว่ะ นั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละก็มันอยู่ไกลกันเกินไปนะครับก็โอเคตอนนี้พอแค่นี้แหละบาย